ไปกันที่ประเด็นร้อนทางการเมืองแล้วครับคุณผู้ชมเชื่อว่าสื่อมวลชนทุกช่องเมื่อวานนี้ตามข่าวกันวุ่นเลยทีเดียว
ค่ะ
ที่รัฐสภาเมื่อวานนี้ก็มีการสอบถามกันนะครับเพราะว่ามีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าดำรงตำแหน่ง8ปีเนี่ยนะฮะจะนับเวลาไปถึงตอนไหน
ค่ะ
และก็มีประเด็นที่พูดถึงเวลาระยะเวลาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าดำรงตำแหน่งไปได้จนถึงปี 2570 และหลายคนก็นั่งงงอ่ะ
เริ่มนับจากเมื่อไหร่
ข่าวนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่
เมื่อวานนี้นะครับในส่วนของผู้ใกล้ชิดกับคุณชวนหลีกภัยดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าการที่มีข่าวออกไปแบบนี้ความเห็นออกไปแบบนี้
ค่ะ
ไม่ใช่ความเห็นของประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยนะครับ ดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวว่าจากกรณีที่มีข่าวปรากฏตามหน้าสื่อมวลชนบอกว่าสภาให้ความเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสามารถดำรงตำแหน่งได้จนถึงปี 2570 นั้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมเป็นการทำงานปกติของข้าราชการในสภาผู้แทนราษฎรในกรณีที่มีข่าวที่บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจของสังคมก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสภาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำข้อสรุปต่างๆทำข้อเท็จจริงทำข้อกฎหมายรวมไปถึงสรุปรายละเอียดประเด็นนั้นๆพร้อมทั้งให้ความเห็นทางกฎหมายส่วนบุคคลนะฮะต้องย้ำนิดนึงแนบท้ายกับเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ได้รับทราบนะครับ ในขณะนั้นตนก็บอกว่าขอย้ำเรื่องนี้เลยบอกว่ากรณีนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่สภาเจ้าหน้าที่นิติกรเจ้าของเรื่องซึ่งไม่ใช่ความเห็นของประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับอย่างไรก็ตามที่สำคัญอำนาจหน้าที่ในการวินิจฉัยประเด็นนี้ไม่ใช่หน้าที่ของทางสภาแต่อย่างใดแต่เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 210 ของรัฐธรรมนูญที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีอำนาจในการวินิจฉัยทั้งนี้เกรงว่าจะเกิดการเข้าใจผิดนะครับคิดว่าในชวนเนี่ยนะครับเพิ่งพิจารณากรณีดังกล่าวไปในช่วงนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับเรื่องนี้ไม่ให้เพิ่งเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะขณะนี้ท่านชวนหลีกภัยก็ลงพื้นที่3จังหวัดไปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปจังหวัดชุมพรและเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ